ปัญหาใหญ่ของบ้านซัมติงคือเรื่องอะไรรู้ไหมครับ เรื่องข้าวครับ แต่ละคนนะ เลือกไม่เคยเหมือนกันเลยสักที
กินอะไรดีครับ ผมให้เลือกเลย
ขออาหารไทยแล้วกัน
คนดี เที่ยงนี้กินอะไรดีอ่ะ
คาเฟ่ได้ไหมอยากไปคาเฟ่
What you want to eat for lunch ครับ
Pizza.
It's possible to eat Thai food?
Boring.
ปกติเครียดเป็นวันๆเลยนะ การเลือกร้านอาหารให้ถูกใจแต่ละคนเนี่ย แต่วันนี้กันเลือกไว้แล้ว
นี่เลยบ้านสวนสาทรรับรองมีครบทุกอย่างที่ทุกคนในบ้านต้องการ ถ้าไม่รู้ว่าจะกินอะไรก็กินให้ครบทุกอย่างเลยครับ
I can eat all.
ของป๊าเนี่ยเอาไปเลยพิซซ่า นี่นี่นี่ขาหมูเยอรมัน แถม ribeye steak หอยเชลล์ให้ด้วย
Very good with the pepper and the sauce.
ส่วนของม้าอยากกินอาหารไทยใช่ไหมจัดไปเลยข้าวผัดสับปะรดบวกกับต้มยำกุ้ง
อื้อหือนัวสุด
ส่วนกันเนี่ยไม่ขออะไรมาก เมี่ยงปลากระพงจานนี้จานเดียวก็พอ
คนพามาก็ต้องได้กินอะไรที่อยากกินบ้าง นั่นคือเมี่ยงปลา กินปลาเนี่ยเมี่ยงปลาต้องใช้มือถึงจะอร่อย อร่อย
คนดีกินข้าวรองท้องแป๊บหนึ่งบอกเลยว่าของหวานจุใจแน่
นอกจากอาหารอร่อยคือบรรยากาศดีมาก เหมือนหลุดไปในป่าทั้งๆที่อยู่ใจกลางกรุงเทพเลยค่ะ พื้นที่สีเขียวแบบจุใจ ใครที่อยากพักผ่อนแบบไม่ต้องขับรถไปไกลๆเนี่ยเราว่าเหมาะมากเลย ถึงเวลาของซิลินแล้วค่ะ ของหวานที่นี่ก็จัดเต็มมาก หลากหลายแบบสุดๆ ทั้งเค้กทั้งไอติม และมีกาแฟแบบพิเศษด้วย ดูพี่เขาชงถึงกับอึ้งไปเลยค่ะ คุณกันมาเสิร์ฟด้วยตัวเอง และกินเองค่ะ คนอิ่มแล้วน้องปลาก็ต้องอิ่มด้วย วันนี้ happy มากๆ ถูกใจทุกคนในบ้านเอาไปเลย 5 ดาว